ชวนคุยเยอะขายของก่อนขายของก่อน
อันนี้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนะคะ
เออเออ
เป็น mouth spray เท่าไหร่ mouth spray สอง mouth spray สองขายคู่กับอะไรนะคะน้องฟ้า
เป็นสองสองขวดค่ะจะเป็นรสเดียวกันหรือว่าคละรสก็ได้ค่ะ
สองขวด ใช่ไหมคะ อ๋อสองขวดใช่ไหมคะเป็น
ใช่ค่ะ
mouth spray อย่างเดียวนะ
ในระหว่างพูดคุยกันเนี่ยแย่งพูดก่อนก็คือเพื่อนๆเนี่ยก็ก็กดซื้ออยากซื้ออะไรซื้อเลยวันนี้มีอะไรขอย้ำอีกทีหนึ่ง
ฮะ อืม ค่ะ วันนี้ใช่ไหมก็มีเนี่ย บามลำไย
บัมลำไยคืออะไร
บามลำไยโปรไบโอติกเนี่ยเวลาออกกำลังกายตอนเช้าๆใช่ไหม
แบ่งกูดิ
หอมมากๆเลยเนี่ยเวลาเธอไปยกน้ำหนักยกอะไรแบบนี้ใช่ไหมยกน้ำหนักเนี้ย
ได้เวลาฉันไป
อันนี้ดี
มัน
ยกน้ำหนักเวลาเวลาฉันไปยกน้ำหนัก
มากอันนี้หอมมาก
ใช่ไหมเขาก็ใช้อันเนี้ยคุณก็ใช้อันนี้ด้วยเนี่ยเนี่ยทาไปที่อะไรนะกะแขนน่ะทาไปที่แขนแล้วก็นวดนวดเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้เจ๋งเว้ย
ใช้ดี
หอมไหม
ใช้ดีกลิ่นดีมากอ่ะ
เฮ้ย อันนี้ไม่ไม่ได้เล่นๆนะเนี่ย
เขามีขายแค่ที่
จริง
King Power เท่านั้นนะคะ
ค่ะโอ้ขอบคุณนะคะ ให้เกียรติมากๆเลยมาขายในไลฟ์แม่จิ๊กนะขอบคุณจริงๆค่ะแม่จิ๊กได้ขายครีมลำไย เอ่อโปรไบโอติกแบบเข้มข้นเลยนะคะเนี่ย
ใช่ค่ะ
อันนี้ค่ะ เวลาเช้าๆไปยกอันนี้ใช่ไหมยก weight ยกอะไรน่ะ
อ่า
ยก weight
โอ้ยเย็นเย็นยี่ห้อนี้เย็นไม่ได้บอกจริงเนี่ย
เย็น ยก weight ใช่ไหมพอยก weight เสร็จน่ะ
ผมกำลังแสบจมูกอยู่เลยให้พอดมปุ๊บสบาย
เออทาไปด้วยแล้วก็ดมไปด้วยเอ๊ะได้กลิ่นไปด้วยมันเป็นกลิ่นแบบหอมหอมหอมสดชื่นหอมแบบอโรมาหอมจริงๆ
อืม เพื่อนๆทากันน้อยๆพอครับ
เออ อ่ะไปแล้ว โอ้ตาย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 
เดี๋ยว
นี่แม่จิ๊กทาทาไปเนี่ยหลายรอบแล้วเนี่ยนะซึมเข้าไปอยู่ในผิวเนี่ย
แพงไหมผมอยากรู้
หนึ่งร้อยสี่สิบบาท
ไม่แพง
เฮ้ยไม่แพงเพื่อน
แล้วเมื่อกี้เขามีทำรายการด้วยนะ
เฮ้ยสดชื่นเลย
โอ้ยสดชื่นตื่นเลยใช่ไหม
ไม่ตื่นได้ไงอ่ะทาตื่นทั้งหมดเลยเนี่ยผมบอกเลยว่าใครที่กำลังหาอยู่
หอม
ผมผมเรียกแบบโบราณโบราณนี่มันเหมือนอะไรเหมือนพวกไอ้หม่องๆอะไรพวกนั้นหรอ
อ่าเหมือนหม่องหม่อง
อ่าใช่
หม่อง
แต่คือผมจะบอกให้ว่ามันหอม
หอมแล้วก็
นี่ผมไม่ได้ตังค์ไม่ได้อะไรเนี่ยแต่ผมบอกว่าเฮ้ย
ยังไงคะ
ส่งมากี่อันเนี่ย
นี่ไงมาเป็น
อันนี้
นี่นี่ไงนี่ไง
กล่องเป็นกระปุกเลย
อันนี้รู้ว่าถ้าถ้าวางวางวางไว้แต่ละละละห้องละห้องที่คนอยู่อ่ะ
กระปุกหนึ่ง แต่ ใช่ไหม
ทำไมคะ
ดีเลยคนใช้แน่นอนเพราะว่าอันนี้กลิ่นหอมจริง
อืม หอมหอมหอม
กลิ่นหอมกลิ่นหอมกลิ่นหอม
แล้วไม่เหนียวเหนอะหนะด้วย
เออ
อืมจริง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 เดี๋ยวพอไปออกกำลังกายปุ๊บเดี๋ยวไปใช้
กลิ่นดีกลิ่นดีกลิ่นดี นี่ไงเดี๋ยวไปตรงที่ที่ที่มี weight ใช่ไหมยก weight ยก weight แล้วก็ออกกำลังกายออกกำลังกายน่ะ
อืม
พอเราแบบเราใช้กล้ามเนื้อไปแป๊บหนึ่งเนี่ย เราก็ใช้เนี่ยทา อืม
เย็นเย็นสบายบอกเลยคุ้มค่ามากมีอะไรอีกแนะนำหน่อย
อืม เนี่ยเหรอก็จะมีแต่วันนี้มี mouth spray แล้วก็มีกระชายเออกระชายดำกระชายขาว
อืม
black and white
เพื่อนๆคิดถึงกันไหมเนี่ยฮะคิดถึงกันไหมเนี่ย
เออ คิดถึงไหมคะคิดถึงชาลีไหม อันนี้
คิดถึงทุกคนนะ
คิดถึงทุกคนสามร้อยเก้าสิบบาทขายคู่กับ เอ่อ mouth spray สองชิ้น
ใช่ค่ะ
กระชายดำ black and white
จอยเจอหลอกมาด้วยอ่า
อันนี้กระชายดำ Black and White ค่ะ ขายคู่กับ mouth spray สองชิ้นสองรสชาติ เป็นรสชาติ spearmint กับรสชาติบลูเบอร์รี่
ใครซื้อไปผมบอกอย่าเอาไปทาตาเล่นนะเนี่ย
เย็นไหม
เย็นเย็นสดชื่นผมบอกแล้วตื่นเลยอันนี้ตื่นจริง
เออ
กำลังง่วงอยู่ลืมทุกสิ่งทุกอย่างเลย
ผสม ใช่ไหมอ่ะงั้นไปวิ่งเลยแล้วก็กลับมาทาใหม่
วิแต่ไอไออันนี้อันนี้อันนี้หอมอันอันนี้คือคือถ้าถ้าถูกใจสุดเป็นอันนี้
ฮะ หอม อันนี้ใช่ไหม
เออ
แล้วก็ mouth spray
ใช่ไหมรสบลูเบอร์รี่อร่อย
ใช่ไหม
สวัสดีครับ
คือส่วนส่วนใหญ่เนี่ยไอสเปรย์ฉีดปากทั่วไปเนี่ยเราจะได้เป็นกลิ่นแบบกลิ่นเดิมๆใช่ไหมแต่อันเนี้ยมันเป็นกลิ่นบลูเบอร์รี่
สวัสดีค่ะ อืม บลูเบอร์รี่บลูเบอร์รี่
ใช่
เป็นกลิ่นบลูเบอร์รี่
เป็นตะกร้าเดี่ยวก็มีนะคะราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาท
ค่ะ ใช่
แต่ว่าแนะนำว่าซื้อเป็นคู่ไปเถอะเพราะว่าราคาถูกกว่า
คือ อ่าจะน้องฟาง
สองหลอดร้อยเจ็ดสิบ
มีมีสเปรย์พ่นปากใช่ไหมสองอันสองอันสองหลอดเนี้ย
อ่า
spearmint กับ บลูเบอร์รี่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทขายคู่กันคู่กันนี้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทส่วนผสมดีมากๆเลยนะคะเนี่ยมี
อืม เออ
spearmint มีสารสกัดฟ้าทลายโจรแล้วก็มีน้ำมันหอมระเหยเปลือกส้มกับผิวมะกรูดใช้ดีมากๆค่ะเขาบอกว่าใช้ได้ตลอดเวลาที่เราอยากใช้แล้วก็ต้องการใช้ใช้แล้วสดชื่นใช้แล้วสดชื่นใช้แล้วสดชื่นสดชื่น
อืม ก็คือของหลายอย่างเนี่ยก็เป็นของที่ใช้ได้อันนี้เขา
อืม อืม
อ่ะ
จ้างแม่กี่ครั้งแล้วเนี่ยหลายครั้งแล้วเนี่ย
ไหลแล้วไหลแล้ว
อ่า
ลูกค้าน่ารักมากเลยนะ
ลูกค้าน่ารักนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เออ เขาเห็นแม่แก่แล้วเขาแบบเออก็เลยแบบว่าให้แม่ใช้
<laughs> ใช่ไหม
ใช้ของดีๆซื้อมาเวลาส่งมาก็ได้ใช้หมดคนก็เอาไปแจกจ่ายกันต้องขอบคุณลูกค้ามาก
ได้ใช้ได้ใช้ใช่ ขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆค่ะทุกคนได้ได้ใช้
เออ ขอบคุณขอบคุณมากๆที่ที่อะไรนะให้ให้คนแก่ได้ทำงาน
ใช่
เลยเหรอ
ให้คนแก่ได้มีงานทำ
เออ
เออนะคนแก่มีงานทำดีนะคะ
เออ ช่วงนี้ผมก็แบบชอบเดินวนเวียนไปเฉยกำลังงงว่าชีวิตจะทำอะไรดีอยู่แต่ว่าก็คือสนุกกับทำงานอดิเรกอย่างอื่นอยู่ด้วยอะไรเงี้ยแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเปิด
อืม เออ อืม
เดี๋ยวผมจะย้ายไป ผมมีที่รกร้างหลายที่ที่ไม่ได้ใช้ใช่ไหม
อืม
ครับ
คือรวยไงลูกมีที่รกร้างหลายที่ไม่ได้ใช้เดี๋ยวจะไปทำให้มัน
อืม ให้
ทำให้มันหายรกร้าง
ได้
ชีวิตจะได้ดีขึ้น
ดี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 
ที่อยู่เนี่ยอย่าไปทิ้งเขา
อืม
รู้เปล่าเพราะว่าที่อยู่เนี่ยถ้าแบบมันเป็นที่ดีๆเนี่ยพอเราไปทิ้งให้มันรกร้างเนี่ยเดี๋ยวอะไรมันไม่ดี
อืม อืม
เราต้องไปจัดการให้มันดีขึ้นเข้าใจไหมแม่
อืม เข้าใจ
เออ
มารีบจัดการ ตอนนี้ขายของก่อน
เออ อ่าขายของขายของขายของ
ขายของก่อน
อืม
อันนี้อะไรขมิ้นใช่ไหมคะ
อืม
เป็นขมิ้นชันกับอ่า
ใช่ค่ะ
mouth spray สอง
อ๋อถ้าตะกร้าที่ปักหมุดอยู่จะเป็นตัวบาล์มลำไยค่ะกับมอส
อ๋อบาล์มลำไยมันคือสีเหลืองเหมือนกัน
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
บาล์มลำไยค่ะ บาล์มลำไยผสมโปรไบโอติกนะคะ อันนี้แล้วก็มี mouth spray สองตะกร้านี้จะราคาสองร้อย
สี่สิบบาทค่ะ
สองร้อยสี่สิบบาทค่ะสองร้อยสี่สิบบาท ราคาดีมากๆ ชาลีชอบบาล์มลำไยมากๆนะคะ ปกติเขาจะขายที่ไหนนะคะน้องฟาง
ที่เอ่อคิงพาวเวอร์ค่ะ
King Power วันนี้มีมาขายในไลฟ์แม่จิ๊ดนะคะ
ต้องค่ะ
อ่าราคาดีมากๆค่ะ ใช้ดีใช้ดี คุณชาลีจะไปซ่อมนู่นซ่อมนี่ต่อใช่ไหม
เออกำลังต่อของเล่นอยู่
ต่อของเล่นคุณชาลีชอบชอบต่อของเล่นชอบเล่นของยังมีแบบ
เล่นของยังไม่ได้
ฮะ อะไรนะ
ชอบเล่นของกันแล้วเออ
<laughs> อ่ะดูดูดูพี่เปิ้ลเด้อสวัสดีค่ะอิจฉาทั้งรอทั้งรวย อืม มีน้องๆพี่ๆเขาอิจฉากันเนี่ยทั้งหล่อทั้งรวยตอนนี้ก็ สองร้อยสี่สิบบาทนะคะชุดนี้เป็นบาล์มอ่าบาล์มลำไยผสมโปรไบโอติก
ใช่ค่ะ
กับ mouth spray สองกลิ่นสองกลิ่นสองรสชาติจะเป็น กลิ่น spearmint กับกลิ่นบลูเบอร์รี่กลิ่นบลูเบอร์รี่นะคะสองร้อยสี่สิบบาท
ค่ะ
วันนี้เราทำงานกันสองคนจอเต็มบ้านเลยนะเนี่ย <laughs> ราคาดีมากๆค่ะโดยเฉพาะบาล์มลำไย ใช้แล้ว
ค่ะ
มีกลิ่นหอมสดชื่นด้วยใช้แล้วมีกลิ่นหอมสดชื่นค่ะ
เขาบอกว่าจอร์จรวยมากทองเส้นเบลเลอร์เลย
จอร์ดคุณจอร์ด วันละเอ่อไลฟ์คราวก่อนด้วยไลฟ์ไหนไม่รู้นะคุณแม่เอาทองของจอร์ดมาใส่นะ ใส่ทองของในจอร์ด
แล้วตอนกลางคืนจอร์จคือไปตามคืนไหมคะ
ค่ะ
ตอนกลางคืนจอร์จไปตามคืนไหมคะทอง
ไม่ไม่แต่ว่าใครใครเข้ามาจะแบบเออใครยืนอยู่
อ่า
คุณจอร์ดนั่นเองคุณจอร์ดนั่นเอง
เมื่อวานต้องบอกว่าเมื่อวานถ่าย
คะ
เอ็ม วี ทั้งวันสนุกดีเหนื่อยด้วย
สนุกใช่แม่ก็มาดูเขาถ่าย เอ็ม วี กัน
เออ
อืมมามาดูเขาถ่าย เอ็ม วี กันก็สนุกสนานเด็กๆเอชาลีเขาก็หล่อตามประสาของเขาแหละ แล้วก็มีน้องๆมีเด็กๆ
หล่อตามภาษาเอ้ย
อืม เมื่อวานก็ถ่าย เอ็ม วีต้องขอบคุณเมื่อวานขอบคุณทีมงานขอบคุณน้องๆที่มาช่วยกันเมื่อวานเบสก็มาช่วยเบสวีก็มา
<laughs> อืม ใช่สองร้อย อืม
ค่ะ
ช่วยถ่าย เอ็ม วี กันน่ารักมากๆ
อ้าวมาแล้วค่ะกระชายดำดูแลสุขภาพกระชายดำกระชายขาวค่ะขายคู่กันกับ mouth spray สอง
ใช่ค่ะมาสเปรย์สองขวดค่ะ
สอง mouth spray สองขวดนะคะ mouth spray สองขวดรสชาติแบบที่บอกเมื่อกี้นี้มีบลูเบอร์รี่กับ spearmint นะคะ เอ่อส่วนผสมเขาจะมีสารสกัดฟ้าทลายโจรที่ใช้แล้วไม่แสบปากไม่แสบคอไม่ขมคออืมใช้แล้วก็คือสดชื่นสดชื่นตลอด
อืม
ลองค่ะ
ส่วนผสมก็ ฟ้าทลายใช่ไหมฟ้าทลายโจร แล้วก็ spearmint น้ำมันเปลือกส้มน้ำมันหอมระเหยเปลือกส้ม
เขาบอกว่ามาให้กำลังใจคุณแม่นะคะข้อจอข้อจอค่ะ
อ่า
ขอบคุณค่ะขอบคุณที่ให้กำลังใจกันนะคะขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณ
จริงๆต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเพราะว่าถ้าไม่ได้มีคนดูนะอุ้ยเหนื่อยตายเลยขายของไม่ได้มีคนดูไม่แต่มีมีคนน่ารักน่ารักช่วยซื้อกันมากมาย
ใช่ใช่ <laughs> ขอบคุณขอบคุณสำหรับการ
ใช่ค่ะ
เออ
อุดหนุนนะคะ
ที่สำคัญคือในไลฟ์
ใช่
อ่า
แม่วันนี้ค่ะใครที่แบบว่าเป็น top spender หกคนแรกก็คือเดี๋ยวจะมี
หกคนแรก
เขาบอกว่าครีม
ของขวัญน่ารักน่ารักให้ด้วย
ครีมลำไยหมด
หมด
อันนี้เหรออันนี้เรียกครีมลำไยเหรอแต่คือคือผมบอกจริงนะว่าหอมจริงอันนี้อันนี้อันนี้ขออนุญาตไม่ได้เลยแต่ว่าขอขโมยไปแล้วกันเพราะว่าเพราะว่ามัน
ใช่ใช่ อืม
ผมว่าถ้าถ้าใครที่เป็นแนวชอบไอ้หมองๆดมๆอะไรพวกนี้นะแบบว่ามีติดไว้นะผมบอกเลยว่ามันมันหอมจริง
เออ
ค่ะ
มันหอมแบบ
อืม หอมหอมแล้วก็ใช้แล้ว
หอมกลิ่นไม่แรงนะกลิ่นไม่แรงแล้วก็เป็นหอมที่แบบมันดูนุ่มๆใช้แล้วมันดูแบบเออมันดูสบายสบาย
อืม ซึมเข้าผิวไม่เหนอะหนะไม่เหนียวไม่เหนอะหนะ
ใครชอบใครชอบใครชอบลองซื้อดูเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเหมือนกันไม่เคยขายยังยังไม่เคยเหมือนกัน
อืม อืม เคย
เคย
ใช่ไหม
แล้ว
แล้วรอบ
เอาเคยหรออันนี้หรอเออทำไมไม่เห็นเคยเห็นเลย
เคยแล้วเคยแล้ว
ก็เอาไปหมดแล้ว
นี่ไง เอ
<laughs> อยู่หลังบ้าน
อ
แต่ดีจริงอันนี้ชอบอันนี้ชอบก็ของผมเดี๋ยวก็หาวันมาขายของเหมือนกันแต่ว่าตอนนี้ขอทำนู่นนี่เล่นก่อน
อืมใช้ดีใช้ดี หมดค่ะหมดค่ะเติม
ใช่ค่ะ
อืม
เติมเติมหน่อยค่ะ
ตอนนี้ถ้าใครอยากได้ครีมลำไยแนะนำว่าให้กดตะกร้าที่เป็นตัวครีมลำไยแล้วก็เมาส์สเปรย์สองขวดไปก่อนค่ะสองร้อยสี่สิบบาท
ก็เมาส์สเปรย์ ใช่ค่ะ สองร้อยสี่สิบบาทได้ครีมลำไยหนึ่งกระปุกแล้วก็เมาส์สเปรย์
ถูกต้องค่ะ
ไอไอไอพวกไอที่มันเป็นไออะไรแคปซูลที่กินแล้วมันช่วยอะไร
สอง ฮะ
อะไรคะ
กระชายอันไหนบ้างล่ะถ้าเปล้าเนาะมีเขาเรียกว่ามีปะมีกระชายดำเมื่อกี้เขาขึ้นกระชายดำ
อืม
ทำให้สุขภาพรู้สึกว่าสดชื่นสดใสเวลาหลับกลางคืนแล้วเรามีความรู้สึกว่าตื่นมามันทำไมมันไม่สดชื่นไม่สดชื่นเลยเนี่ยก็แนะนำมันนี้แต่ถ้า
อืม
กินอะไรแล้ว ชอบกินเผ็ดชอบกินเปรี้ยวชอบกินอะไรแล้วก็ กินแล้วก็ไปนอนเลยเนี่ยนะแนะนำสมุนไพรเปล้าน้อยเพราะว่าใช้แล้วก็คือดูแลในในส่วนนี้อะไรประมาณนี้นะ
อ่า อุ้ย
เพราะเพราะว่า
มิดหรือเปล่าเนี่ย
ฮะ
ผมยึดจริงผมไม่ได้พูดเล่น
มิดหรือเปล่าเนี่ยฮะ
ฮะ
อันนี้อันนี้คือคือบอกเลยว่า
เขาบอกว่าเต็มกระเป๋าแล้ว
ถ้าถูกใจถูกใจสุดวันนี้
เอ่ออันนี้ใช่ไหมบามลำไย
คือเจี๊ยบเนี่ยไม่ได้ไม่ได้แรงไงแต่เจี๊ยบถูกใจสุดอันนี้จริง
บามลำไยบามลำไย
เออ
แม่บอกเลยเนี่ยไปให้พ่อนะอันเฟดอย่างชอบอ่ะ
ใช่ไหม ฮะ ได้เลยเดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้ก่อน
ไม่ได้พูดเล่นนะเนี่ยอันนี้อันเฟดชอบจริงนะเอาไว้ให้
ชอบชอบ
เออ
เขาก็จะทาเขาจะก็จะทาของเขาแหละแล้วก็ได้กลิ่นแล้วเขาก็จะแบบอ่ะไปเดินมา
อืม
เมื่อยนะเนี่ยก็ใช้อันนี้ใช่ไหมเออ
หล่อ เจ๊หลงนะไม่หล่อ
หึ อ้าวโชว์ความหล่อก่อน
ชุดชุดใครนะส่งมาชุดหล่อผมจำได้ผมใส่สองสามครั้งแล้วแต่หล่อมากก็คือชอบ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 ชุดผมมีเสื้อผ้าที่
อัน
เอฟ ซี ส่งให้ฟรีขอบคุณผมขอบคุณอีกทีนึงก่อนเดี๋ยวผมผมเดี๋ยวผมไปทำธุระส่วนตัวก่อนแล้ว
ครับ
โอเคโอเค
ก็เป็นกำลังใจให้แม่วันนี้แม่มาขายของไงน่ารักดีแล้ววันนี้คือให้ทีมงานเขาพักผ่อนเมื่อวานเขาถ่ายเขาถ่าย
ใช่ อืมอืม
เอ็ม วี กัน
โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรทุกคนไปเที่ยวสนุกสนานเถอะ
ทั้งวันทั้งคืน เออเมื่อวานลูกก็ตะโกนด่าด่ากันชิบหายแบบด่ากันแบบโอ้ยด่าเสียงดังลั่นเลยแต่ว่าหนุ่มเมื่อวานก็จับลียามาทำงานแรกนะ
อืม อืม อืมใช่จิกไปเลยอ๋อ
จับลียามาทำงานจับน้องอิมเบกมาเพราะว่าผมเนี่ยต้องต้องการแบบต้องการไฟแรงไฟเยอร์เราก็ต้องเอาเด็กๆที่แบบว่าที่เราดูแล้วเรา
น่ารักน่ารักน่ารัก อืม
เรารู้สึกว่าอยากให้เด็กๆแบบได้ได้นู่นได้นี่นะเราก็แบบมาปั้นเด็กๆให้มีกำลังใจเพราะว่าถ้าถ้าถ้าทำกันเองอะขี้เกียจไม่ได้ละเราเราต้องปั้นเด็กใหม่ๆขึ้นมาเพื่อ
อืม น่ารักเมื่อวาน อืม ขอบคุณสำหรับหัวใจ
เพื่อให้เด็กๆได้มีโอกาสทำนู่นทำนี่กันอื่มอืม
อืม ใช ดีดีดี
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็นับเวลาที่ผมเข้ามาก็เลยก็แม่ขายของต่อไปถึงสี่ห้าทุ่มไปเขาไม่ว่าหรอกครับเออ
อืม
เอ๊ะ
ไม่ต้อง
เอ๊ะเอ๊ะ
นี่ห้าทุ่มเหรอ
ขอบคุณจริงขอบคุณ เอฟ ซี เพื่อนๆเพราะว่าคิดถึงทุกคนอยากมาไลฟ์พอดีต้องบอกว่าผมพูดจริงผมผมรอบนี้ไม่สบายนานมากไม่สบายคือร่างร่างกายไม่ค่อยดีตั้งแต่วันที่
ค่ะ
อืม
วันที่สิบแปดเดือนที่แล้วตั้งแต่ตากฝนถ่าย เอ็ม วี นั่นน่ะ
อืม
ถ่าย เอ็ม วี อังคารกับเสาร์
อืม
ตากฝนแบบ ตากหนักมากแล้วคือกลับมาก็ตัดงานตัดอะไรต่อมันเลยแบบว่ามันเลยเป็นเพลียแบบแล้วแบบไม่ได้หลับไม่ได้นอนทำนู่นทำนี่ด้วยก็เลยแบบก็เลยแบบเอ้ยเหมือนจะดีปุ๊บไปตากดงตากแดดกลับมาเป็นกลับมาอะไรอีกอะไรเงี้ยอืม
อืม เออน่าสงสาร
เออไม่ต้องสงสารหรอกแข็งแรงอยู่
แข็งแรงอยู่แล้วแข็งแรงอยู่แล้วเราต้องทำงานเราต้องทำงาน
วันทำทำงานทำอะไรเองทำไมไม่ดูดีแบบนี้วะเนี่ยทำไมวันนี้มันดูหล่อๆไงวะเนี่ยงงเว้ย
อ๋ออ๋อไม่
คิดเองหรือเปล่า
อ่ะ
อืม
เออ
ตะกร้าพิเศษคืออะไรคะน้องน้องฟาง
เป็นครีมลำไยแล้วก็มาเข้าไปเหลือสองร้อยบาทเท่านั้นค่ะ
อ๋อตะกร้าพิเศษนะคะราคาพิเศษค่ะ
ใช่
อ่
อันนี้คือ
ครีม
า
ลดให้
บาล์มลำไยกับเมาส์สเปรย์สองกลิ่นนะคะราคาสองร้อยบาทราคาสองร้อยบาท
เออ หนุ่มไม่ได้ขายของเนี่ย
นก
เออ
สนุกสนุก
อืมไหนเล่าเรื่องตอนเด็กให้ฟังหน่อย
สนุก โอ้ยตอนเด็กใช่ไหม
อ่า
ตอนเด็กก็ซน เห็นต้นไม้ไม่ได้แหละคือต้องปีนต้นไม้
อืม อืม อืม
ปีนขึ้นไปแล้วก็กระโดดมาเป็นแบบทาซานสมัยก่อนเขาดูตา
อ๋อก็เลยเป็นเหตุการณ์ที่แบบว่าทำไมชอบไว้ผมยาว
เอ้ยผมผมชอบผมชอบทาซานเนี่ยลูกลูกชอบทาซานเหมือนกัน
เพราะอยากเป็นทาซาน
แล้ว
อืม
ทาซานร้องยังไงอะร้องสิ
โอ้ยวู้
เออใช่จริง
วู้ แล้วก็โหนไปหาเจนอืม
ๆสมัยสมัยก่อนเขาไม่ตัดต้นไม้ไงเขาจะมีต้นกล้ามปูใหญ่ๆ
อืม อ่ะ
จากต้นนี้แล้วก็ข้ามมาอีกต้นหนึ่งใช่ไหม
อืม
แม่ก็จะอยู่ต้นนี้แล้วก็โหนไปแล้วก็จะมีคน
แม่ผมก็เป็นผูกเชือกไปผูกต้นมะม่วงแล้วก็ไปผูกกับต้นมะยมโห
แบบ
อ๋
อืม
แล้วพากันเงี้ยสนุกดีตอน
อ
สนุกแต่ที่บ้านสมัยก่อนต้นกล้ามปู
เด็กๆลองผ้า ร้องอ่า
อืมต้นกล้ามปูแบบต้นใหญ่
เออ แต่บ้านผมต้นกล้ามกุ้ง อืมเอาดิมีมีอะไรเออ
ๆแล้ว
อะไรอ่ะ
เออดีก็ขอให้เพื่อนมีความสุขนะครับเจอแต่สิ่งดีๆนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะมาไม่พูดละวันวันไหนว่างเดี๋ยวก็มาไลฟ์แล้วกัน
อืม อืม สองร้อย
วันไหนว่างมาไลฟ์เพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็ได้ไอไอโทโบมันเริ่มไลฟ์ทุกวันแล้วมันติดแล้วแต่ก่อนไม่ยอมเล่นก็ให้มันเล่นนะตอนนี้มันไลฟ์จนจนน่ารำคาญเลยนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรก็ดีแล้วน้องๆไลฟ์เดี๋ยวเราก็ก็มามาไลฟ์แล้วเดี๋ยวต้องติดป้ายแล้วว่าปิดแอร์ทุกครั้งเลยบ้านผมบางทีสตู
ได้ อืม ติดใช่ไหมไม่ยอมเล่นอืม ใช่
จริงค่ะ
สตูไม่เคยปิดไอ้สตูนั่นน่าจะกี่วันก็ไม่รู้ว่าไม่ได้ปิดแอร์
อืม อ๋อ
ไม่รู้เลยเหมือนกัน
เย็นเป็นน้ำแข็งแน่นอน
เข้าไปแล้วเย็นเจี๊ยบเลยอ่ะ
เออเออเออเป็นบอยเป็นบอยผมเนี่ยเป็นคนเดินตีห้าต้องคอยมาปิดแอร์ตู้แต่ละตู้แต่ละตู้เนี่ยเพราะน้องบางทีแบบเข้าไปเล่นปุ๊บแล้วก็ออกมาอะไรเงี้ยเออ
แล้วคุณแม่ก็ อืม อืม แล้วแล้วแม่ก็จะมาไลฟ์ทุกวันนะคะแบบซื้อไม่ซื้อไม่เป็นไรอืมฮะว่าไง
ได้ แม่นี่นี่บอกเพื่อนๆช่วยมีระเบียบด้วยมาไลฟ์มาไลฟ์ทุกวัน
ว่า อ้าว
อ่ะมาบอกหน่อยอาทิตย์หนึ่งอย่างน้อยต้องสามสี่วันนะต่อต้องมีต้องมีระเบียบบ้างรู้เปล่า
สามสี่วันแล้วก็ ไม่อาจจะจะหัดมีระเบียบแล้วก็ไปไลฟ์ทำกับข้าวไลฟ์ทำกับข้าว
อ่ะ เออเออคือไลฟ์อะไรก็ได้คือแม่ต้องแม่ต้อง
ทำกับข้าว
คนข้างๆให้ด้วยได้ไหมคะ
เออแม่จะไลฟ์คุยเล่นอะไรก็ได้แต่ว่าไลฟ์แป๊บหนึ่งก็ได้หรืออะไรก็ได้โอเคป่ะตกตกตกลงกับเพื่อนๆก่อน
อืม ครึ่งครึ่งชั่วโมง อ่ะตกลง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 แล้ว
ตกลงจริงนะอย่าไปโกหกเพื่อนๆนะบาปกรรมนะรู้ป่ะ
ไม่โกหกแล้วก็แล้วก็หาอะไรมาเล่าแบบสนุกสนุกแบบเมื่อกี้ว่าตอนเด็กๆอ่ะ
อืม
ซนมากๆจะต้องโหนจากต้นไม้ไปอีกต้นไม้หนึ่งโหนเป็นทาซานมันจะมีสมัยก่อนจะมีทาซานแล้วก็มีเจน
เออ เออ อ่า อืม
แล้วก็อะไรลูกน้องทาซานก็จะเป็นลิงอยู่ตัว
อ่า
สนุกสนุกแล้ว
เออเออไม่เห็นสนุกเลยฟังไม่เห็นสนุกเลยอ่าไปแล้วไปแล้วไปแล้วขายของสู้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 ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนครับอุดหนุนคุณแม่
สนุกสนุก สู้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  ขอบคุณขอบคุณมากมากทุกทุกคนค่ะตอนนี้ก็ราคาพิเศษสองร้อยบาทนี่คือ mouth spray สองสองสองอย่างใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ตัวบาล์มลำไยค่ะ
บาล์ม ได้ balm ลำไยหนึ่ง mouth spray สองนะคะในราคาสองร้อยบาท
สองร้อยบาท ตกตกชิ้นละประมาณหกสิบหกบาทเองค่ะคุณแม่คะ
หกสิบหกบาทสามชิ้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ถ้าเราแบบว่าไปโหนเป็นแบบทาซานใช่ไหมหลังจากโหนเสร็จเราใช้ได้
โอ้โห ถูกต้องไม่ธรรมดา
หลังจากเราโหนแบบโหนแบบจริงๆสมัยก่อนเนี่ยต้นไม้สูงมากๆเราจะต้องโหนไปอีกต้นหนึ่งแล้วก็ไปอีกต้นหนึ่ง เอ่อแล้วก็ วิ่งวิ่งวิ่งแข่งเก่งวิ่งแข่งเก่งๆมากๆสนุกสนานอ่ะอ่านอ่านคอมเมนต์
อุ้ยตอนนี้เซตนี้เหลือแค่หนึ่งชิ้นสุดท้าย
คะ หนึ่งชิ้นสุดท้ายขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณลูกๆทุกคนนะมาช่วยกันอุดหนุนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะลูกชายลูกชายก็ชอบใช้ใช่เออเขาเขาหยิบไปแล้วหนึ่งขวด <laughs> เขาหยิบไปแล้วหนึ่งขวด
ก็คือนิดนิดนิดได้เข้ามาในไลฟ์เราแล้วนะคะ
ใช่ใช่ใช่สงสารคุณแม่ก็ใส่แว่นอ่านคอมเมนต์มั่งถอดแว่นมั่งตาม ตามสายตาตามสายตา อุ้ยขอบคุณมากๆสำหรับการสั่งซื้อนะคะขอบคุณจริงๆสองร้อยบาทได้
ใช่ค่ะ
mouth spray สองครีมลำไยหนึ่งลำไยโปรไบโอติกแล้วก็ชุดนี้จะสองร้อยขึ้นตะกร้ามา
แป๊บนึงนะคะ
อืมอืม
อันนี้อันนี้ยังได้อยู่ค่ะ เป็นครีมบาล์มลำไยแล้วก็ตัว
อ่า
mouth spray ค่ะ
บาล์มลำไยกับ mouth spray อันนี้ค่ะ
สองชิ้น
balm ลำไยแล้วก็นี่เป็น mouth spray นะคะ ชุดหนึ่งสองร้อยบาทได้ไปสามชิ้น
ถูกต้องค่ะ
ได้ไปสามชิ้นค่ะ
ก่อนหน้านั้นคือแบบว่าราคา สองร้อยกว่าบาท แต่ว่าเราแบบว่าอยากให้เพื่อนๆได้ราคาดีๆกัน ก็เลยทำตะกร้าราคานี้มาให้
อืม ค่ะ
กดได้เลยนะคะ
ใช่ใช่เพราะว่าซื้อ balm เดี่ยวๆก็ร้อยสี่สิบบาทแล้วนะอันนี้ได้เพิ่ม mouth spray ไปอีกสอง
ถูกต้องค่ะ
ใช่ไหมคะกลิ่นรสชาติดีอันนี้จะเป็นกลิ่น spearmint แล้วก็อันนี้จะเป็นกลิ่นบลูเบอร์รี่ค่ะบลูเบอร์รี่กับ
นี่ค่ะ
spearmint
ตกชิ้นละประมาณ หกสิบหก บาทเองคุ้มมากค่ะอันนี้
หกสิบหกบาทหกสามสิบแปดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
หกสิบหกสิบบาทนิด
ถูกต้องค่ะ
เฮ้ยวันที่เก้านี้พี่มีไลฟ์นี่ใช่ไหม
ๆฮะ
ไม่ได้ถ้าวันที่เก้ามีไลฟ์เอานี่ด้วยขายบ็อกเซอร์หน่อย
ขายบ็อกเซอร์
ได้
ขายบ็อกเซอร์วันที่เก้ากับกับเสื้อ
โอเคจะมาช่วยมาช่วย
โอเค
เออแม่มาช่วยปะเนี่ย
ขาย มามามา
โอเคโอเคโอเค
มามาสนุกสนุกสนุกแบบเฮฮาเนาะช่วยกันขายช่วยกัน ช่วยกันขายใช่ละสองร้อยบาทสองร้อยบาท
ช่วยกันขายแล้วช่วยกันแพ็คด้วยนะคะ
<laughs> สองร้อยบาทสองร้อยบาทค่ะชุดนี้ บาล์มลำไยผสมโปรไบโอติกนะคะ ทาแล้วซึมซะนี่ดูจริงๆเอ่อไม่มีความเหนอะหนะออกมาจากผิวเลยใช้ดีมากๆค่ะ สามชิ้นสองร้อยบาทนะคะสามชิ้นสองร้อยบาทค่ะ โปรดีๆราคาพิเศษราคาดีมากๆค่ะราคาดีจริงๆแม่ขอบคุณ
ต้องค่ะ
ในการไลฟ์นะคะขอบคุณลูกค้าขอบคุณ ทุกๆคนในการสั่งซื้อค่ะขอบคุณมากๆค่ะสินค้า คุณภาพค่ะใช้ดีใช้ดี
เดี๋ยวเรามา
ค่ะ
ไล่สินค้าตั้งแต่แรกกันไหมคะว่าเรามีอะไรบ้าง
สินค้าตั้งแต่แรกใช่ไหมคะก็จะมีเมื่อกี้เราขายอันแรกเลยก็คือ
ใช่
mouth spray ที่เป็นกลิ่น
ต้องค่ะ
spearmint แล้วก็เป็น mouth spray กลิ่นบลูเบอร์รี่
เบอร์รี่
แล้วก็จะเป็น แคปซูลกระชายขาวกระชายดำ
ต้องค่ะ
ที่ดูแลสุขภาพที่เหมือนกับว่านอนหลับแล้วตื่นขึ้นมาไม่สดชื่น
อืม
อ่าอันนี้แล้วก็รายละเอียดต้องไปอ่านนะคะกดเข้าไปอ่านพอพูดเยอะๆไม่ได้ แล้วก็จะเป็นสมุนไพรเปรี้ยวน้อย ที่ หลายๆคนที่แบบ ทานข้าวเสร็จแล้วไปนอนเลยมันก็จะมีอาการนู่นอาการนี่อันนี้คือ
ค่ะ
ช่วยได้
ใช่
บรรเทาบรรเทา
ค่ะแล้วก็ตะกร้านี้ก็คือถ้ากดซื้อตะกร้าที่ปักหมุดอยู่ตอนนี้จะเป็นได้สมุนไพรเป้าน้อยแล้วก็สเปรย์ฟามินสองขวดในราคาสองร้อยยี่สิบบาท
บรรเทาบรรเทา จะเป็น อ๋อ สองร้อยสองร้อยยี่สิบบาทค่ะ
ใช่ค่ะ
อันนี้สมุนไพร เปรี้ยวน้อยนะคะ ที่บอกเมื่อกี้ว่า ทานเผ็ดทานอะไรแล้วมันมีอาการขึ้นมาใช่ไหม
ค่ะ
หรือว่า ทุกคนบางทีเผลอทานข้าวเสร็จใหม่ๆแล้วชอบไปนอนหลับเลยอ่ะ มันก็จะ เป็นอย่างที่หลายๆคนเป็นอันนี้เขาทานแล้วมัน ช่วยบรรเทาช่วยบรรเทาบรรเทา
ใช่เราได้ไปสามอย่างตกตกอย่างละไม่ถึงหนึ่งร้อยบาทค่ะราคาดีมาก
อ่า ใช่ไหมเพราะว่า เพราะว่าได้ mouth spray ไปสองใช่ไหมคะ
ต้องค่ะ
อ่าได้ mouth spray ไปสองค่ะได้ mouth spray ไปสองราคาดีมากๆแล้วก็จะมีสมุนไพรอีกอันหนึ่ง เป็นสมุนไพรขมิ้นชันค่ะขมิ้นชันแคปซูล ของทิปโก้นะคะ
ใช่ค่ะ
สรรพคุณของขมิ้นชัน อะไรอืดๆเฟ้อเฟ้อใช่ไหม ใช่ไหมเอ่ยอ่า
มีลมเงี้ยมีลมในท้องช่วยได้
ใช่ใช่มีลมในท้องช่วยได้ อืมทาน
ตะกร้านี้นะคะสองร้อยเจ็ดสิบบาทค่ะแม่จะได้ไปคู่กับสเปรย์ฟาร์มินสองขวดด้วย
อ๋อฟามินสองขวดกับขมิ้นชันใช่ไหมคะอันนี้ขมิ้นชันขมิ้นชันแคปซูลของทิปโก้
ใช่ค่ะ
เขา หาหาแหล่งปลูกที่แบบดีที่สุดด้วยนะอันเนี้ยอืม
ต้องค่ะถ้าเป็นตะกร้านี้ค่ะขมิ้นชันจะได้ไปทั้งหมดหกสิบแคปซูลค่ะ
อืม อ๋อหกสิบแคปซูลหกสิบแคปซูลบรรเทาหลายอย่างอืดอืดเพ้อเพ้ออะไรประมาณนี้นะอะไรไหลๆย้อนย้อนอะไรประมาณเนี้ยค่ะ อันนี้ก็ใช้ขมิ้นชันให้ขมิ้นชันก็จะช่วยอ่ะ อืม
สามารถกดได้เลยนะคะเพราะว่าปกติราคาเขาจะประมาณสี่ร้อยกว่าบาทเลยแต่อันนี้คือเหลือเท่าไหร่นะคะคุณแม่
อ่า ใช่ไหม ตอนนี้ในตะกร้าเหลือสองร้อยเจ็ดสิบบาทได้ไป กับพร้อมกับ mouth spray สองหลอดนะคะได้ไปพร้อมกับ mouth spray สองหลอดค่ะ นี่ค่ะสองร้อยเจ็ดสิบบาทค่ะ
ใช่ค่ะ
ราคาดีมากๆแล้วก็มีบาล์มลำไยสินค้าวันนี้ของเราจะมี mouth spray มีแคปซูลขมิ้นชันมีแคปซูล กระชายดำกระชายขาวมีแคปซูลเปล้าน้อยแล้วก็บรามสมุนไพรเอ้ยบาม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 ลำไยโปรไบโอติกค่ะ
เป็นไทยค่ะ
อันนี้สินค้าวันนี้เรามีอยู่ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็มีขายแบบจับคู่กันนะนะ
ใช
ขาย่จับคู่กัน
แต่ว่าถ้าเอาตะกร้าที่แบบคุ้มสุดๆเลยนะทุกคนก่อนไปเป็นตะกร้านี้ค่ะก็คือเป็นตัวบาร์ลำไยแล้วก็เมาส์สเปรย์
สองร้อย อ่า อ๋อมีปาล์มลำไยกับเมาส์สเปรย์
ใช่ค่ะ
มาอีกหนึ่งรอบ
สามชิ้นในราคาเท่าไหร่นะคะคุณแม่
สองร้อยบาทสองร้อยบาทสองร้อยบาท ถ้าเป็นบามลำไยบามลำไยอ๋อบามลำไยหอมมากนะเนี่ย
ใช่ค่ะ
หอมค่ะหอมหอมกลิ่นดีกลิ่นดี
เดี๋ยวเราให้เวลาอีกประมาณสองนาทีไหมคะใครที่แบบคาตะกร้าไว้แล้วก็สามารถชำระเงินได้เลย
ใช้แล้ว ไม่ซึม อ่า ค่ะ ได้เลยได้เลย ได้เลยตอนนี้ก็ ลูกๆอยากถามอะไรคุยอะไรถามได้นะคะถามได้นะ
ใช่ค่ะ
ถามได้นะคะคุยกันได้ค่ะ
ตะกร้านี้คือราคาดีสุดๆแล้วเพราะว่าแบบลดราคามาให้ขอราคาพิเศษมาให้ค่ะตกชิ้นละประมาณกี่บาทนะคะแม่หก
ราคาดี หกสิบบาทนิดนิดหกสามสิบแปดหกสามสิบแปด
อ่า
เอ่อเจ็ด
เอาไว้ทำอะไรคะบาร์ลำไย
หกสิบเจ็ดบาท บามลำไยใช่ไหมคะเวลาออกกำลังกายใช่ไหมคะ
ค่ะ
ออกกำลังกายแบบแล้วรู้สึกมันมีอาการอะไรแล้วไม่เมื่อยอะไรก็แล้วแต่แล้วก็ใช้บามลำไยเนี่ยไปทาทาถูถูทาทาถูถู
อืม
แล้วก็เขาจะซึมเข้าอะไรนะเข้าไปในข้างหน้าข้าเอ่อผิวอะนะแล้วก็ไม่
ใช่ค่ะ
ไม่เหนอะหนะด้วยเข้าไปแล้วก็คือเย็นสบายเย็นสบาย
ใช่
คลายคลาย
แม่โชว์เนื้อบาร์ลำไยให้ให้ดูอีกทีได้ไหม
อ่ะได้ค่ะได้เลย
ตะกร้านี้คือดีสุดๆทุกคนเพราะว่าขึ้นฮอตจะหนึ่งร้อยแล้วนะคะ
อันนี้ค่ะเนื้อบามลำไย่ที่เห็น
นี
ใกล้ที่สุด
ตะกร้านี้สามชิ้นในราคาสองร้อยบาทคุ้มมากนะคะ
สองร้อยบาทค่ะสองร้อยบาทนะคะคุณแม่ขายเก่งขอบคุณมากๆค่ะ
อ่า
ขอบคุณขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะบามลำไยบามลำไย ใช้ อะไรนะทาทาหลังออกกำลังกายหลังออกกำลังกายใช้ดีมากๆค่ะแล้วก็ไม่ไม่เหนียวเหนอะหนะ ซึมเข้าผิวได้แบบดีดีมากๆดีที่สุด โอ้แป๊บเดียวแป๊บเดียวเราอยู่กันมาได้หนึ่งชั่วโมงแล้วค่ะ ต้องขอบคุณลูกๆทุกๆคนนะคะอยู่กันได้หนึ่งชั่วโมงละแป๊บเดียวเอง
ใช่ค่ะเอาเดี๋ยวให้แม่ร้องเพลงสักหนึ่งหนึ่งบทเพลงไหมคะแล้วก็เดี๋ยวให้เพื่อนๆแบบว่าชำระเงินกันเดี๋ยวหนูเปิดเพลงให้แม่
ขอบคุณมากๆค่ะ อ่ะลองดู ค่ะ
เอาเป็นเพลง
อ่ะเพลงที่น้องฟางเลือกอะลูก
ได้เลยค่ะ อันนี้นะ ในระหว่างนี้เพื่อนๆสามารถ
ขอบคุณค่ะ ร้อง ไปฝึก ร้องเนาะ
ได้เลย
แม่ตกลงเพื่อนไลฟ์
ค่ะ
หน้า
ได้
ข้อนี้คือเดี๋ยวผม ผมเล่นกีตาร์
อ่า
อ่ะเพลงนี้บอก close to you ไหม close to เพลงเมื่อกี้หรือเปล่า
อะไรนะ เอาได้ยังไงก็ได้
เอาให้เล่นให้ให้พี่แน็กเล่นเพลงเมื่อกี้ Close to You
จัดไปวันนี้วันนี้ปิ้นปิ้นเนื้อ
เออ
มาให้ด้วย
อ๋อ
ปิ้นเนื้อจะคอร์ดเพลงเนี้ย
เพลงนี้ใช่ไหม โอเค
เพลงนี้ใช่ไหม
ได้เลยค่ะอ่ะเดี๋ยวให้แม่รับเพื่อนๆนะ
Close to you ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ นี่แล้วเดี๋ยวเราจะต้องลงไลฟ์แล้วนะเพราะน้องฟางมีจะต้องไปปาร์ตี้ <laughs> วันนี้ขอบคุณขอบคุณทุกทุกคนนะคะขอบคุณจริงๆค่ะขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคุณลูกค้าด้วยค่ะขอบคุณนะคะให้น้องฟางเปิดเพลงแล้วก็เพราะๆเพลงหนึ่งเนาะ
ได้เลยค่ะ
แล้วเดี๋ยวก็คุณแม่ลงไลฟ์นะ
เอาเพลงนี้นะ
แล้วก็จะไปด้วยเพลงนี้นะ
ค่ะ
ยามเช้าพี่ก็เฝ้า คิดถึงน้อง ยามสาย ให้จ้อง มองหา
เดี๋ยวแม่ต้องออกซิงเกิลเป็นของตัวเองแล้วนะคะเนี่ย
ยามบ่าย
หนึ่งร้อยคนที่ได้ดมกลิ่นเนี้ยทุกคน มันหอมมันลึกลับมันแปลกๆมันหอมอ่ะมันมันหอมรู้เลยว่านี่คือกลิ่นหอมอ่ะแต่หอมแบบลึกลับอันนี้แปลกมากคนหนึ่งร้อยคนพูดเหมือนกันหมดแต่ที่กิ่งจะย้ำคือที่แรกอ่ะกิ่งไม่ได้เล่าเรื่องน้ำหอมอันเนี้ยอันเนี้ยคือแบบตอนนี้น้ำหอมขายดีอยู่แล้วแล้วก็จะหมดแล้วด้วยจะหมดแล้วด้วยสำหรับน้ำหอมตอนนี้เราน่าจะเหลือไม่เยอะแล้วใช่ไหมนัท จนเจ๊โอบอกว่าเออลูกค้าสั่งเข้ามาเยอะมากจนเจ๊โอบอกว่าเนี่ยทำไงดีนะเรื่องของเรื่องมันเป็นอย่างนี้แล้วน้ำหอมเนี้ยค่ะแล้วเจ๊โอก็บังคับบอกว่า เนี่ยอันอื่นยังทำเป็นนะเมตตายังแบบว่าทำพิธีเลยทำพิธีปลุกเสกอ่ะ ตัวนี้ก็อยากทำเหมือนกันทำทำทำพิธีเป็นกรณีพิเศษได้ไหมสำหรับน้ำหอมกลิ่นเนี้ยอยากให้ทำพิธีเป็นกรณีพิเศษ ก็เลยทำพิธีเป็นกรณีพิเศษแล้วมันเป็นเรื่องไม่รู้ว่าบังเอิญหรือไม่บังเอิญไม่รู้หลังจากที่ทำพิธีแต่กิ่งขอสงวนในการที่แบบจะเล่าเรื่องพิธีนะแต่กิ่งบอกได้เลยว่าอันเนี้ยใครได้ไปโคตรโชคดีมากแล้วตัวเจ๊โอเองอ่ะก็เลยเหมือนกับว่าเอ่อเอามาเตรียมส่งให้ให้ลูกค้าแล้วนางทำอะไรไม่รู้แล้วนางก็เลยทำน้ำหอมนะหก แล้วนางก็บอกอุ้ยเสียดายเพราะว่ามันเป็นของที่แบบผ่านพิธีของปลุกเสกแล้วนางก็เลยเหมือนเอามาทาตัวมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วนางก็บอกว่าเดี๋ยวนางจะขอโชค นางได้โชคจริงๆนางได้โชคจริงๆแล้วนางก็เลยบังคับให้กิ่งอ่ะบอกว่าเนี่ยรีบสั่งน้ำหอมเร็วๆรีบสั่งน้ำหอมรีบสั่งน้ำหอมจะเอามาผสมกับอีตัวที่แบบว่าทำพิธีไว้แล้วอ่ะหมายถึงที่ตัวที่ทำพิธีไว้แล้วจะได้เอามาผสมแต่กิ่งก็เลยบอกว่าเออกิ่งตั้งใจจะทำแค่แบบเป็น limited เป็นพิเศษเฉยๆเพราะฉะนั้นนะ